ครับวันนี้มาพบกับเราทีมงานเฮียต๋องซาวนะครับ วันนี้เราบุก แถวอีสานนะครับ ลูกค้าที่ ยังไม่ได้รับของรออีกสัก ไม่เกินวันที่30นะครับ ได้รับของทุกคนเลยนะครับ อันนี้เจ้าแรกของเราเลยนะครับ ที่ จังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ อีก10เจ้านะครับ รอหน่อยนะครับ แถว นครพนมมุกดาหารนะครับ ไม่เกินวันที่30นะครับ ได้รับของแน่นอนเลยนะครับ ถนน เข้ามาก็เป็นถนนดินแดงนะครับ อีสานบ้านเรา โอเคนะครับ ไปลองฟังเสียงกันที่หน้าบ้านลูกค้าเลยนะครับ ครับ ตอนนี้ห้องกับถึงบ้านลูกค้าเจ้าแรกที่หนองบัวลำภูเรานะครับ อันนี้เราห้องกับใส่มาประมาณ10ชุดนะครับ ลูกค้าท่านใดท่านใดรับของกะรออีกจังน้อยนะครับบ่เกินวันที่30นะครับ ได้รับของแน่นอนครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับก็โทรติดต่อเบอร์โทร 0931178684นะครับ โอ้หล่อรถคือแดงค่ะแค่เนาะทางลูกรังเนาะ ไอ้ห้องก็ปลูกยัดมา ย่างคักเลยนะครับ อันนี้เป็นเจ้าแรก โอเคนะครับห้องกับสิมาลงของ หาฟังเสียงกัน เดี๋ยวสิทายให้เบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับ ย้ำอีกเทื่อนึงนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ เบอร์โทรนี้เลยนะครับ 0931178684 แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube ของเฮียต๋อง ใครสะ เทือนนำด้วยครับ เราอีกช่องหนึ่งก็ ช่องพี่พจน์ยโสฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ครับสวัสดี FC เฮียต๋องซาวทีมงานบ้านลำโพงท่านเลยนะครับ วันนี้นะครับ ตอนเย็นมาพบกับเราครับ ที่อำเภอเซกาจังหวัดบึงกาฬนะครับ อันนี้เรามาส่งกันที่ภาคอีสานนะครับ ชุด 13,500 บาทนะครับ บวกค่าส่ง500 บาทนะครับ อันนี้ เป็นของหลวงพ่อนะครับ แต่ให้ ญาติรับไว้แทนนะครับหลวงพ่อไม่สบายนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับสนใจนะครับติดต่อเบอร์โทรเฮียตอง 0931178684 นะครับ เดี๋ยวเราจะพาไป ลองฟังเสียงกันนะครับ ว่ามันจะสะเทือนแค่ไหนนะครับ ครับ วันนี้เราก็ จะพามาลองฟังเสียง ตัวนี้เป็นเบส BV นะครับ กลางหัวจรวด ทนนะครับตัวนี้ครับ ชุด 13,500 บาทนะครับ เดี๋ยวจะพาไปลองฟังเสียงกันดูนะครับ ตัวนี้จะเป็นหูจับเหล็กหมดเลยนะครับ ไม้หนานะครับสีทนตัวนี้เลยนะครับเบนหนัก ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ 0931786844 นะครับ อันนี้เป็นเจ้าแรกนะครับภาคอีสานนะครับ ที่จังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ เราติดตั้งตรงนี้เสร็จเราก็จะเดินทางไปที่หนองคายอีก2เจ้านะครับรอหน่อยนะครับลูกค้านะครับได้ก่อนวันที่30แน่นอนครับ ของเราไม่มีเก็บเงินก่อนนะครับของเราไปเก็บ เงินที่หน้าบ้านนะครับ ฟังเสียงถูกใจค่อยเอานะครับ ชุด 13,500 บาทเลยนะครับ วันนี้เรามาตะลุยที่ภาคอีสานกันนะครับ
มือเบสชนโลกของเราครับผม อาจารย์บอยมือชงเหล้าครับ ผู้กินครับเป็นมือกีตาร์คนที่สอง
โอเคนะครับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับติดต่อเบอร์โทรเฮียต๋องนะครับของสาว 0931786844 ขอบคุณค่ะ
ตะวันค่ำลง มือจกถงแล้วย่างเลาะบ้านคอยมันคน ขี้ข้านย่างเลาะบ้านเอาแต่ไผสิเห็น ทำไร่ไถนาเศร้าลดลาอายดำบ่เป็น ใครแน่เอาแต่นอนเว้นเฮ็ดเวียกบ่เป็นบ่ต้องถามหา บุญบ้านใด อายก็ไปเที่ยวเบิดทุกบ้านบอกเฮ็ดงานขี้ข้านย่างเลาะบ้านหาเหยียบห้อยมา เด็กเด็กดื่นดื่นเลาะเบิดคืนบ่ได้หลับตา ย่ามเมื่อยอายกะกลับมาฟังเสียงหมาเห่ามา เป็นสาย